大家好สวัสดีนะคะทุกๆคนค่ะ กลับมาพบกับความรู้ดีๆ ด้านภาษาจีนกลางที่เพจเพจนี้ค่ะ ครูฉิงพูดจีนได้ คุณก็พูดได้ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราซื้อนะคะ จะมาสอน สามคำนี้ค่ะ ที่คุณจำเป็นต้องรู้นะคะ เพราะว่ามันใช้ในการสื่อสารสนทนาค่ะ ดังนั้น สามคำนี้ต้องรู้และคำแรกเลยนะคะ ที่เราจะต้องรู้คือคำว่าปัจจุบันค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ ที่เราดำรงชีวิตกันอยู่เนี่ย ในภาษาจีนกลางค่ะ คำคำนี้นะคะ เราจะใช้คำว่า现在现在คำนี้ใช้บ่อยมากเลยนะคะ ดังนั้นต้องรู้ค่ะ现在ปัจจุบันค่ะ ทีนี้ปัจจุบันคือสิ่งที่เราเราดำรงอยู่ใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเป็นสิ่งที่มันผ่านมาแล้วนะคะ นั่นก็คืออดีตค่ะ เป็นสิ่งที่เราไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนั่นเองนะคะ รู้หรือไม่คะในภาษาจีนกลางนะคะ เราใช้คำไหนคะอ่าถ้าเป็นคำว่าอดีตนะคะ ให้เราค่ะใช้คำว่า过去过去อ่าคำนี้นะคะ ก็จะแปลว่าอดีตนั่นเองค่ะ去คำเดียวก็แปลว่าไปใช่ไหมคะ过ก็คือแล้วเออมันผ่านมาแล้วอ่ะมันไปแล้วนั่นคือก็คืออดีตนั่นเองนะคะ เราแก้ไขไม่ได้ แต่สิ่งที่ยังมาไม่ถึงอ่านั่นก็คืออนาคตนั่นเองค่ะ อนาคตเราจะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับปัจจุบันที่เราทำอยู่นั่นเองค่ะ และคำคำนี้ค่ะคำว่าอนาคตนะคะ ในภาษาจีนกลางนะคะ ให้เราค่ะใช้คำว่าเจียงหลายเจียงหลายอ่ะหลายที่แปลว่ามาใช่ไหมคะ มันกำลังจะมาแล้วค่ะ แต่ยังมาไม่ถึงมันเลยเป็นอนาคตนั่นเองค่ะเจียงหลาย หรือคำว่าอนาคตยังมีคำอื่นๆที่เขาใช้กันด้วยนะคะ อย่างเช่นคำว่าเว่หลายเว่หลายคำนี้ก็แปลว่าอนาคตเช่นเดียวกันค่ะ หรืออาจจะมีคำที่ว่าเฉียนถูเฉียนถูอ่าเราอาจจะได้ยินคำนี้เช่นเดียวกัน คำนี้ก็แปลว่าอนาคตเหมือนกันค่ะ ทีนี้นะคะเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าปัจจุบันใช้คำไหน อดีตใช้คำไหน และอนาคตมีคำไหนบ้าง ให้เราค่ะนำไปใช้เลยนะคะ ค่ะ ถ้าวันนี้ฟังคลิปนี้แล้วชื่นชอบ อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับความรู้ดีๆด้านภาษาจีนกลางที่เพจเพจนี้ค่ะ ครูฉิงพูดจีนได้ คุณก็พูดได้ค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะทุกคน 再见ค่ะ สวัสดีค่ะ